อันนี้ของฝรั่งนะคะ ขาน่องไก่สองน่องชีก เส้นกับผักต้ม อันนี้ของยายจ๋าอ่ะคนละชามเลยพี่น้องคะ มา ต้มน้ำซุปลงไปแบบนี้ โอ้ย หัวผักกาด หัวผักกาด น้อยซะที่ไหน ชามนะ น้อยซะที่ไหนพี่น้องเอ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยว ด้วยกันจ้า เอาแบบให้จุใจ ไปเลยซดน้ำฝนตกปล่อยๆ แบบร้อนๆ ไปปรุงที่ข้างนอกนะคะ ของยายจ๋า ยายจ๋าก็จะเอาเป็น กระดูกกระดูกเลยนะคะใน ชิ้นไปแทะกันเลย สักสองชิ้นดิ ชิ้นเดียวพอละมั้ง <laughs> ไปแทะกันเลยพี่น้องคะแบบนี้เลย แห้นกระดูก วาย วายวาย จะไหวไหม ฝรั่งเรียบร้อย เมียแทะหมูเนื้อให้เรียบร้อย ไปจ้าไปกินกันเลย ไปปรุงเครื่องกัน